ทุกคนเคยเล่นเกม ROV หรือเปล่า เกม ROV นะครับ ผมเชื่อเลยว่า 80% เนี่ย ต้องเคยเจอกับอาถรรพ์ rank Con เนาะก็คือแบบกว่าจะขึ้น rank Con ได้เนี่ย ต้องเจอไม่เพื่อนร่วมทีมแย่ เราก็เล่นแย่เองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะ มันก็เป็นเรื่องที่เก่ามากนะครับ แต่วันนี้นะผมเนี่ยก็ได้ลองไปโหลดเกม Mobile Legends มานะครับ ซึ่งผมเนี่ยโหลดไปตั้งแต่วันที่ 14 มกรานะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนเนี่ยผมก็ขึ้นมาถึง rank ตำนาน 5 ดาวนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับ ผมก็กลัวว่าจะมีอาถรรพ์เหมือนกัน แต่ว่าหลายๆคนนะครับ ที่ผมไปอ่านใน community ของ MLBB นะครับ ก็บอกว่าไม่ค่อยมีอาถรรพ์เท่าไหร่เนาะขึ้นได้ชิวๆนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ ว่าผมเนี่ยจะขึ้นได้ภายในเกมเดียวหรือเปล่า หรือว่าต้องมีอีกกี่เกมนะครับ ถึงผมจะสามารถขึ้นได้ ถ้าใครอยากรู้แล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม อ่ะมาดูกันในเกมนะทุกคนมาดูนะว่าผมจะชนะหรือเปล่า โดยผมเนี่ยก็เล่นในตัวในส่วนของมินชินตานะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมค่อนข้างที่จะถนัดพอสมควรนะทุกคนมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมจะสามารถขึ้นไปเทพสงครามได้หรือเปล่าไป let's go เจอเลนกับยูเรนัสนะครับ ซึ่งโอ้โห skill มันนี่ก็ค่อนข้างที่จะกวนส้นเท้าพอสมควรนะทุกคนเอามาครับมาสวนมาดิครึ่งหลอดไปนะครึ่งหลอดไปนะเนี่ยผมพยายามเคลียร์ creep ก่อนนะทุกคนปุ๊บอุ้ยอุ้ยมันสองแล้ววะมันสองเร็วกว่าผมอีกเอ้าชิบหายแล้วโอ้โหเกือบตาย มาดูโอ้ยตอนนี้เหมือนจะมีประเด็นนะครับฮาร์ดี้ไปไหนเอ้าป่า มึงไปไหนอ่ะ เฮ้ยถอยมา โอ้โหแต่ว่าป่ามาก็ถูกแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่มาไวกว่าทุกคนมาครับเหมือนจะรอดไว้ได้ไหมเอ้ยรอดได้อยู่ครับเมโนทอร์ทำได้ดีนะทุกคน หาไฟแต่ผมเนี่ยยังเวล3อยู่นะทุกคนยังไม่4เลยนะครับมันก็ยากนะที่แบบจะไป สู้กับเขาได้เขาก็เวล4กันหลายตัวแล้วนะคนมาครับผมมี ulti พอดีครับมาดูจังหวะนี้จะพลิกไฟได้หรือเปล่ามาฮะ ไอคูโปคูปล่ามันชื่ออะไรไม่รู้อะทุกคนโอ้โห มันได้ เต่าไปนะทุกคนเอาแล้วลูกนี้โอ้โหแล้วอะไรของผมเนี่ย <laughs> มาครับ เฮ้ยยูเรนัส มาดิ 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 แต่ตอนนี้ไม่เอาก่อนทุกคนผมพยายามเคลียร์ creep ก่อน ปั๊บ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  มา ยูเรนัสไปไหนวะใส่ลงล่างเปล่า ก็บอกก่อนนะครับว่าถ้าผมเล่นขัดใจยังไงเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะทุกคน <laughs> บางอย่างบางคำเนี่ยก็แบบอาจจะพูดไม่ถูกนะทุกคน <laughs> ไปครับ เหมือนจะมีประเด็นนะทุกคน ตอนนี้เต่าเกิดทางฝั่งล่างครับแล้วเหมือนจะมีประเด็นครับฝั่งผมโดนแข็งแล้วผมโดนแข็งอย่างนี้แล้ววันติมาลูกนี้โอ้โหเหวอเลยฮะ <laughs> โอ้โหเคลียร์คลิปก่อน อุ้ยมีบวกได้ไหม ได้หรือเปล่า เหมือนป่าเราจะฆ่าไปได้นะครับฮานาบิตัวหนึ่งนะครับแต่ก็แลกไป อีกตัวหนึ่งนะทุกคนโอ้โห เต่าไม่ได้แล้วลูกนี้ครับผม ulti มาไงเคลียร์ creep ก่อนทุกคน5 นาทีนะครับ creep แตกได้เอ้ย ป้อมแตกได้นะทุกคนมาเคลียร์บน ปึ๊บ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  ยูเรนัสนี่แม่งมันก็แบบ โอ้ยมึงก็หลายเรื่องหลายราวจริงๆนะตัวมันก็กวนจริงๆนะทุกคน แทงก็แทงนะ damage ก็มีอยู่นะทุกคนไปครับ ไล่ล่าไล่ล่า โอ้โหมัน แต่ดูนะครับโอ้โหทีมผมตอนนี้เละเทะตุ้มเป๊ะแล้วนะทุกคนเฮ้ยฮานาบิ ได้ครับเนี่ยผมพยายามจะไปอ้อมหลังนะทุกคนแต่ว่าเพื่อนเนี่ยฆ่าไปได้ก่อนนะครับ มา ดูจังหวะนี้การบวกปุ๊บ เปิดมาแล้วลูกนี้เหมือนจะสวยไหม มา จังหวะนี้คอมโบนี้โอ้โหยังไม่ได้ทุกคนแล้วยิงยิงยิงโอ้โหยิงไม่เข้าเลยเนี่ยเอาซอยเอาซอยแล้วตายเองเอาไงก่อนแล้วยากขึ้นมาโอ้โหลากไม่ได้ อะไรวะเนี่ยทุกคน แล้วเราตายไป2นะ มาครับแล้วไงต่อเปิดแทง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 เอาติดสตันไปครับแล้วเปิดอันติเข้าไปแล้วแทงแทงแทงโอเคเก็บมาตัวหนึ่งนะทุกคนเริ่มตีตื้นขึ้นมาครับแล้วโอ้โหไงนี่ฮานาบิมาแล้วแทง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 เรียบร้อยเลยทุกคนแล้วโอ้โหอยู่เลยนัดแม่งตายยากจริง แล้วจังหวะนี้ผมพยายามจะแบบดักไว้นะทุกคน แล้วไงดีเฮ้ยเอ้ยเอ้ยกลับมาก่อนไหมได้เปล่าได้อยู่ทุกคนแล้วผมอันติไปจังหวะนี้โอ้โหสวยพลิกไฟครับแทงแทงแทงซอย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 ยิกยิกแล้วมาไงเปิดปุ๊บแทงแทงยังไงต่อได้ไหมได้อยู่ตัวหนึ่งครับ มาครับแล้วโหอยู่เลยนัดนี่มันแข็งจริงมันค้ำไฟขนาดนี้โอ้โหยังไงวะเนี่ย โอ้ยโคตรเหนื่อยแล้ววะทุกคน ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านเร็ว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 เมา dark เมา dark เอ้ยไม่เอา dark อะไรล่ะ <laughs> มาเอาหลอดครับทุกคนโอ้โหผมยกมาครับแล้ว ตามฮานาบิลูกนี้โอ้โห อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนแต่กูยังแทงแล้วกูไม่ถอยแล้วโอ้ยโง่แท้กูแล้วฝ่ายตรงข้ามได้หลอดไปด้วยแล้วหลอดขึ้นมาเลยครับโอ้โหแล้วดาวอาถรรพ์จะเกิดขึ้นหรือไม่แล้วยังไงฮะแล้วยิงโอ้โหตัวหลังไม่ตายนะคนแต่เกือบไปต้องเคลียร์หลอดก่อน เอาเคลียร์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  ยัง มาเพื่อนเพื่อนมาหน่อยเร็วมาหน่อยจะรวบ รวบไม่ได้ทุกคน ฮานาบิโอ้ฮานาบิกดโล่ทันนะครับคนมันกันซีซีเนาะผมลากมาไม่ได้นะทุกคน มาครับ เคลียร์ creep ก่อนเพื่อนเคลียร์ creep ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บแทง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 แล้ว ลากลากลากโอ้โหมันซีซีทันอีกแล้วโอ้โห จะรั่วเลย มาครับ แล้วดูเหมือนฝั่งตรงข้าม จะพยายามที่จะแบบเรียกหาเท้านะครับทุกคนแล้วลูกดีฮานาบิมาแล้วปั๊บปั๊บแทงแทงแทงโอ้โหแล้วมาดูมันฮิวทุกคนโอ้โหฮิวเลือดเต็มเลยแล้วโอ้โห แล้วยังไงฮะทุกคนยูเรนัสเรียบร้อยไปเลยครับทุกคนโอ้โหมาป่ากับยูเรนัสนะครับทำเรื่องเลยนะทุกคนแล้วก็เรียบร้อย <laughs> อาถรรพ์ ดาวสุดท้ายนะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยก็เดี๋ยวมารอดูอีกตาหนึ่งนะครับผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะทุกคน ความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมก็แพ้ไปนะครับในเกมนั้นแล้วผมก็เล่นได้ต้องพูดได้ว่าส้นเท้ามากนะครับในการเล่นของผมเนาะตอนนี้นะครับผมก็จะมาแก้มือนะทุกคนนี่นะครับผมบอกเพื่อนร่วมทีมไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความฮึกเหิมนะครับ ตาท้ายมาดูในเกมกันนะทุกคนว่า จะเป็นยังไงนะครับโดยผมก็เล่นตัวเดิมนะครับมินชินตาเนาะนี่ก็เป็น line up ของเราแล้วทุกคนเนี่ยก็มาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถชนะในเกมนี้ได้หรือเปล่าไปเลยไทยแลนด์สู้ๆมาครับแต่เกมนี้ผมอุ้ยได้ชนเลนกับลิงแล้วคน มาดิไอจ๋อไอจ๋อมาดิไอจ๋อปั๊บปั๊บผมเห็นนะครับว่ามันเนี่ยไปอยู่ในป้อมได้อยู่ในโพรงหญ้านะคนแล้วตอนนี้พยายามจะมา trade กับผมนะแต่ผมไม่ยอมครับ ผมยามสองก่อนเพื่อนนะคนแล้วนี่ครับผมสองก่อนผมได้กดดันก่อนนะครับแต่มันก็มาสองมาเหมือนกันนะตันครับแทงติด stun ครับ แต่ไงฮะไอจ๋อ นี่ก็ค่อนข้างห้าวพอสมควรนะทุกคน มาครับ มาดิเฮ้ยไอจ๋อมาฮะไอจ๋อมาแต่ไม่ได้นะทุกคนเกี่ยวมาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนโอ้ยเพื่อนเรา first blood ไปได้ก่อนนะทุกคนเอาเลยครับมีการกดสติ๊กเกอร์ใส่นะทุกคนผมเลยอย่างชอบเลยนะคนแบบนี้นะมา มันก็มาเซจ๋อ แล้วดูเหมือนว่า roam ผมจะเข้ามาช่วยนะทุกคน มาครับโรทอ stun ไปนะครับ แล้ว เหมือนดูว่าไอ้จ๋อเนี่ยมันจะได้ EXP ไปนะทุกคน แล้วผมดึงมาได้นะครับจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมี warp ครับทุกคนดูมี warp นะทุกคน ผมบอกเลยว่าตานี้ผมเดือดนะแล้วเพื่อนมาครับโอ้โหนี่ตัวอะไรครับลูคัสครับ เปลี่ยนร่างกายเป็น หมาป่าเดียวดายนะทุกคน แต่เขาดูเหมือนว่าจะไปเอาเต่ากันนะทุกคนแต่ผมสี่แล้วนะครับตอนนี้ดูผมจะมาแลกหรือเปล่าทุกคน ครับและจ๋อก็เข้ามานะครับด้วยสไตล์อันหน้าส้นเท้าเหมือนเดิมเลยครับก็มามีกดสติ๊กเกอร์ใส่ผมอีกเหมือนเคยนะทุกคนจังหวะนี้มาปุ๊บแทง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 โอ้โหแต่ไม่เท่าไหร่อะทุกคน โอ้ยจริงๆเลยนะมึงเนี่ยหมาแทงแทงแทงทุกคนดูจังหวะนี้ดีครับปุ๊บดึงมาครับไอ้จ๋อมึงร้องมึงร้องกูบอกแค่นี้มึงร้อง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 เอาแทงมาดิมาดิมาอีกทีเดียว มึงมาดิไอ้จ๋อดิกู warp คืนเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาดิแล้วผมก็ไม่มี skill ไอ้ skin warp ด้วยนะทุกคนโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะยาจกพอสมควรนะทุกคน สมกับเป็นมือใหม่จริงๆเดี๋ยวก็แทงครับเอาตังค์นะทุกคนถ้าเราแทงตรงที่มันมีโล่ตอนนี้ก่อน5นาทีนะครับมันก็จะได้ตังค์ด้วยทุกคนมาครับผมมาเอา EXP ก่อนปึ๊บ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 แต่ดูเหมือนเพื่อนเนี่ยจะพยายามหาไฟบวกนะทุกคนเพราะว่าเต่าเกิดแล้วและจ๋อมาเลนเดียวกับผมมา ครับ แล้วจ๋อมันจะเอาฮะ ไอ้จ๋อมันรู้สึกว่ามันจะแค้นนะทุกคนมาครับผมแทงร่างแยกมันเนี่ยโอ้โหได้ตังค์รัวๆนะทุกคน แล้วดูเหมือนว่า ผมจะเติมไหม ในจังหวะนี้ครับไม่ได้ทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมแทงแทงแทงแล้วผมสวนนะแล้วทีแล้วตีผมตีครับผมใช้อันติแล้วแทงแทงเรียบร้อยไปเลยฮะไอ้จ่อโดนผมไปสองนะทุกคนนี่แหละครับทุกคนการกดวาร์ปเนี่ยใส่คนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะทุกคนแต่ว่าในเกมนี้ก็เป็นเรื่องดีอยู่นะทุกคน <laughs> แทงให้มันแบบเหลือน้อยน้อยที่สุดแล้วดูครับมีคนอ้อมหลังมานะครับแล้วผมทำไงทุกคนผมอ้อมมาฝั่งนี้ครับแล้วไงต่อแล้วไงต่อ ยังไงครับสวนผมสวนนะผมสวนนะแล้วที่โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยดูแล้วดูเหมือนโซลาจะมาเอานะครับแล้วเปิดร่างสายฟ้ามาลูกนี้ติดปั๊บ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 แล้วลูคัสตายไปเลยนะทุกคนโอ้โหโซลาตานี้เอามากนะทุกคน อย่างนี้แหละทุกคน <laughs> ชมเพื่อนหน่อยนะครับก็ดูเหมือนว่าตี้ที่ผมเจอในคราวนี้นะครับเป็นตี้คนไทยเนาะซึ่งผมก็กด Solo มาเกือบตลอดเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะตอนนี้เพื่อนพยายามหา fight บวกนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเขาพอสมควรนะผมจะพยายามไปช่วยโซลาแล้วปุ๊บจากโอ้โหแล้วผมสวยจัดจังหวะนี้ครับแทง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 ได้2นะทุกคนแล้วนี่มาแทงครับยังไม่ได้ครับโอ้โหแต่เมลิสาเปิด ulti เข้ามาเนี่ยผมไม่สามารถอันนี้ได้นะครับโอ้โหผมจะพยายามจะลัดเลนนะแต่ก็ไม่ได้ทุกคนแล้วแบตเตอรี่แม่งเตือนอีกแล้วทุกคน 20% นะทุกคน มาครับแต่ดูเหมือนว่าเรามี carry นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไป2นะครับก็อาจจะได้เต่าชิวๆแล้วทุกคนครับนี่ไงฮะเราได้เต่าไปนะครับก็ดูเหมือนว่าตานี้เนี่ยผมเนี่ยจะค่อนข้างเข้าฟอร์มพอสมควรนะทุกคนชั่งใจนะว่าจะเข้าไปดีหรือว่ายังไงดีเนี่ยผมพยายามไปเอาตัวหลังนะทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่โอ้ดูเพื่อนจะค่อนข้างแย่นะจังหวะนี้แต่ว่าผม ulti สวนมาลูกนี้โอ้โหลูกนี้อะไรครับจังหวะนี้โคตรสวยทุกคนแล้วตัวนี้ครับเด็กหลงครับแล้วฆ่า3ไปเลยอะโอ้โห มาครับแล้วผมเอาตัวนี้ก่อนเลยนะทุกคนมาครับตัวโลมฝั่งตรงข้ามนะก็จัดการเสียก่อนเลยนะแต่เอาไม่ได้นะผมพยายามเดินออกมาก่อนนะแทงไอ้ตัวที่มันยิงเลเซอร์ออกไปก่อนนะทุกคนตายไหมแล้วผมดึงเข้ามาครับแล้วโอ้โหเข้ามาทางปืนก็เรียบร้อยดีครับทุกคนเจอผมไล่ล่านะครับเลยจ่อแม่งเนียนฝั่งขวานี่ครับผมไล่ล่าแล้วแทงแทงแทงโอ้โหตอนนี้ผมแทงแรงมากเลยนะทุกคนไอ้จ่อมาโจทย์เก่าเจอโจทย์เก่าครับทุกคนมาครับไอ้จ่อมึงโอ้โหโดนดิไอ้จ่อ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 เอาไปทางไหนต่อเรียบร้อยอะทุกคน ไอ้จ๋อมึงจะเอาอะไรกับกู เนี่ยยังได้อยู่ทุกคนโซลากดผนิตได้ทันนะทุกคนแล้วแทงแทงแทงจังหวะนี้ผมแทงแล้ว flicker ไปแทงแล้วแทงแทงแทงครับโอ้โหชอบจริงๆเลยนะตัวนี้มันแทงอย่างเดียวเนี่ยสายแทงอย่างผมนี่ชอบมากเลยนะทุกคนได้5นะครับแล้วผมทำไงครับแล้วผมจุ๊บจุ๊บครับโอ้โหจุ๊บจุ๊บโอ้โห จังหวะนี้ยังไง GG เรียบร้อยเลยฮะทุกคน GG จุ๊บจุ๊บครับครับแล้วยังไงเรียบร้อยไปเลยครับแล้วโอ้โหผมก็สามารถ ชนะและก็ขึ้นเทพสงครามได้นะทุกคนโอ้โห นี่ครับจากหัวมังกรเอ้ยหัวราชสีห์กลายเป็น ตัวอะไร กลายเป็นหัวมังกรนะทุกคนโอ้โห ก็นี่เลยครับก็เป็น อุ้ยยังไง MVP หรือเปล่า MVP หรือเปล่ามินชิตา สุดหล่อของพี่ ยังไง เหนือเทพดูเหมือนจะไม่ได้ได้ MVP ด้วยนะทุกคนโอ้โห เกมนี้นะครับก็จบลงอย่างสวยงามนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยออราวสำหรับวันนี้ผมไปเลยครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ